โดบสูตรใหม่ผมเสียให้ดูสวยจริง
โดบที่ทำให้กลับมาใช้โดบจริง
โดบสูตรอัปเกรดใหม่ผสานเซรั่มอนุภาคเล็กช่วยบำรุงตรงจุด
โดบสูตรใหม่เปลี่ยนไปจริง
พบกับโดบสูตรใหม่ Long and Thick เพื่อผมที่ยาวดูหนาจริง
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้ สอง องศา ใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้ สอง องศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบาย MamyPoko แห้งสบายไม่ซึมใหม่ Premium Extra Dry
ฉันเล่นบทแอคชั่นมากว่า สามสิบ ปีแล้ว และยังคง
ก็ได้สัมผัสความเข้ม ดื่มด่ำ moment เข้มๆ แบบที่ชอบ Moccona Trio Espresso
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อยากผิวดู bright ต้องวิตามินซีบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในนีเวียวิตามินโลชั่นสูตรใหม่ ช่วย boost ผิวดูใสฉ่ำเด้งต้อง ซี เอ็น อี อยากสีผิวดูใสสม่ำเสมอต้อง ซี เอ็น เอ สูตรใหม่รู้สึกเห็นผลจริงใน เจ็ด วัน
ครอบครัวมีปัญหา
เพราะว่าไม่แน่ใจโอเคครับ
เปลี่ยนมาใช้ Lucky Flame พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น Lucky Flame
กัตทูดูออลเมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกเรอเปรี้ยวเนื่องจากกรดไหลย้อนกัตทูดูออลยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำสองกลไกช่วยลดกรดและสร้างชั้นเจลใช้กัตทูดูออลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สัปดาห์หน้าใครจะพิชิตแจ็คพอตแตกครั้งที่สองไปครอง
ห้าสี่แสนแตกครับ หนึ่งสองสาม
โอกาสจะเป็นของใครและเกิดอะไรขึ้นเมื่อโชคไม่เข้าข้างแชมป์
หยุดครับ
น้ำตาแมว
ปะทะคู่แข่งสุดเก่งฉกาจ
ได้หากับอายเหมือนใจได้ ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง
สองโป้เลยลูก
แชมป์จะได้ไปต่อหรือไม่และไปพบกับศิลปินหลากหลายแนวเพลง
ในการแสดงบทบาทเสแสร้งไปตามอารมณ์
ผิดมากไหมที่ฉัน ไม่ได้เก็บไว้
ห้ามพลาด
ความสุขที่พวกเขาต้องสูญเสีย
พลุเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เข้ามาทั้งตัวมันหมดอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ หนูอยากตายอะค่ะ
โอ้โห
หมอก็โทรมาย่าไม่ไหวแล้วนะ
ก็แปลว่าย่าก็
ไปแล้วค่ะ
จากนี้ไปความสุขจะกลับมา
ปัญญาปันสุข สองพันยี่สิบสาม ครับ
ฟ้าหลังฝน
เปิดตู้คอนเทนเนอร์ครับเอาของไปขายนี่คือของ
ของคนมีปัญญา
เอาไปเพิ่มเอามา อย่างนี้ สวยไหม นี่คือเวลาของความสุขบ้าง
พร้อมกลับมาอิ่มเอมหัวใจคนไทยอีกครั้งปัญญาปันสุข สองพันยี่สิบสาม ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์หนึ่งทุ่มตรง
สาวเก่งแล้วผมล่ะเก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพูเซรั่มและน้ำหอมให้ผมนุ่มลื่นหอมยาวนานช่วยฟื้นบำรุง Rejoice ทรี in วัน
ก็อยากเป็นเศรษฐีฉันก็เปลี่ยนทุกวิธี จนมาเจอปุ๋ยทิพย์ใช้ปุ๋ยทิพย์ปุ๋ยทิพย์ปุ๋ยทิพย์บอกเลยว่าของ
ผลผลิตดีชีวิตดีแค่เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยทิพย์
ปุ๋ยทิพย์ผลผลิตดี ชีวิตดี อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
กลับมาสนุกกันต่อกับไมค์ทองคำสามวัยครับ สนับสนุนโดย
ที่มันเพราะอ่ะ
ค่ะ